สวัสดีค่ะ พี่น้องสวัสดีพี่น้องทุกคนค่ะสำบายดีบ่น้ออีกบ่กี่มื้อมื้อมื้อฮื้อบ่ค่ะ วันที่หนึ่งหวยก็สิออกแล้วเนาะได้เลขได้หยังกันค่ะพี่น้อง ได้กันไปได้โตใดมื้อนี้อ้อมสิมามาเดามาเดาเบิ่งค่ะบ่แม่นบอกเด้เดาซื่อๆเจ็ดศูนย์สี่เด้อพี่น้องขายบ้านขายรถมาซื้อพวกเจ้าสิเบิดทุกอย่างเลย <laughs> ทั้งบ้านทั้งรถค่ะก็เดาเดาเลขเล่นไปเนาะค่ะอย่าสะไปซื้อซะหลายซื้อพอหอมปากหอมคอซื้อพอได้ลุ้นค่ะบ่แม่นว่าคิดว่าสิถูกเลขหวยน่ะมันเป็นนำดวงนำโชคชะตาค่ะถ้าบ่หาเงินเหงื่อบ่ออกมันบ่ได้เงินเขาเจ้าดอกค่ะพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วสิเล่นสิซื้อก็อย่าสะไปซื้อหลายเดี๋ยวมื้อนี้บอกแล้วเด้อเจ็ดศูนย์สี่เด้อซื้อเอ่อจักใบหนึ่งลอตเตอรี่เนาะค่ะอันแนวมันถูกเดี๋ยวอ้อมสิพาเบิ่งอ่าที่นาเนาะค่ะมื้อนี้เพิ่นมาไถแล้วที่นาปลูกต้นขนมปังเดี๋ยวสิพาชมบรรยากาศให้รอบบ้านค่ะพี่น้องเดี๋ยวพาเบิ่งค่ะมื้อนี้เริ่มไถแล้วค่ะไถนาไว้เตรียมหว่านต้นขนมปังเนาะค่ะเฮ็ดทุกปีค่ะพี่น้องบรรยากาศรถไถอยู่ทางพุ่นค่ะตรงนี้ไถเรียบร้อยแล้วเหลือฝั่งทางหนึ่งค่ะบัดนี้เขาเจ้าก็สิเอารถหว่านคือเราบ่ได้ปลูกบ่ได้ปลูกข้าวคือแบบบ้านเราค่ะใช้เครื่องทุ่นแรงทุกอย่างค่ะบอกเลขพี่น้องไปแล้วบัดนี้พาพี่น้องชมพาพี่น้องชมที่นาไปแล้วเนาะค่ะตอนนี้ก็ไถเรียบร้อยแล้วเหลือแต่เอาเมล็ดพืชมาหว่านค่ะบัดนี้ลูกชายว่าอยากกินวุ้นวุ้นใบเตยกะทิค่ะนะอันนี้อันนี้นี่เป็นรอให้มันเย็นก่อนค่ะอันนี้ก็คือใบเตยวุ้นแล้วก็กะทิเฮาก็สิเฮ็ดมาราดหน้าค่ะบัดตอนแล้วเฮามาเบิ่งกันค่ะหลังจากที่วุ้นแข็งโตได้นิดนึงค่ะที่นี่เฮาก็สิมาราดหน้าด้วยกะทิเนาะค่ะพี่น้องค่ะเป็นวุ้นกะทิอ่า ค่ะ เดี๋ยวมาเบิ่งกันค่ะ ใบเตยกะทิ <laughs> ที่เฮ็ดเป็นกล่องน้อยๆจั่งซี้เพื่อความสะดวกในการกินค่ะพี่น้อง แล้วก็ลูกชายเพิ่นว่าเพิ่นอยากเอาไปกินโรงเรียนนำแม่ก็เฮ็ดจั่งซี้เลยค่ะ เป็นกล่องแบบนี้ง่ายๆ เขาก็ห่อไปกินโรงเรียนได้อย่างสบายบ่ต้องตัดใส่กล่องอีกนะคะ ผู้ใดอยากก็หยิบ อยากกินน้อยก็กินกล่องน้อยไป อยากกินกล่องกลางก็กินกล่องกลางไป อยากกินอันใหญ่ อ้าวก็จับอันใหญ่ไปค่ะ สะดวกสบายง่ายๆค่ะพี่น้อง เอาล่ะค่ะ อ้อมก็ต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามเนาะค่ะ ขอบคุณทุกๆกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ